Golden เติมเกมเปิดให้บริการใหม่สำหรับการเติมเกมผ่านเว็บไซต์ได้แล้ววันนี้ เพียงเข้าไปที่เว็บไซต์ goldentermgame.com เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นเติมได้ 24 ชั่วโมง โปรโมชั่นสำหรับเกม RoV มีให้เราเลือกหลากหลายรูปแบบ ใช้เพียงแค่ Open ID สามารถเติมได้ปลอดภัยไม่มีโกง คุ้มทุกโปรโมชั่น อยากเติมเกมประหยัดราคาถูก ทักมาเลยที่ @LINE Golden เติมเกม มีแอดข้างหน้าด้วยนะครับ ส่วน Facebook Golden เติมเกมเติมเกมราคาประหยัด หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับผม
Swiftly.
ครับวันนี้เรามาอยู่กับ Lindis ในเลน carry นะครับ ซึ่งณปัจจุบันนี้ผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะเจอเคนค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับ เวลาที่ถามว่ามันน่าแบนไหมก็ไม่ได้น่าแบนสักขนาดนั้นนะครับ มันเหมือนกับแบทแมนใน patch ก่อน แต่ว่ามันป่วนขึ้นด้วยที่ว่ามันหายตัวได้นาน นานแบบนานโคตรเลยถ้าไม่มีใครแบบไปยุ่งกับเขานะครับ หรือว่าอาจจะแก้ด้วยคลิกซีโรมมิ่ง ของ roam ถ้ามี roam ดีๆ สามารถกัน carry ได้นะครับ
I hear her voice.
แต่เกมนี้ผมก็น่ากลัวอยู่นะครับ เพราะว่ามันมี assassin 2ตัวแล้วไม่ทราบว่าจะหลบได้ ท่วงทันหรือเปล่าทั้ง2ตัวนะครับ ตอนนี้ก็เอาพลังแฝงอาเคมี่มานะครับ พลังแฝงรวยก็ฟาร์มไปก่อนยิงฮีโร่ยิงฐานอะไรอย่างเงี้ยยิงป้อมนะครับ เพื่อให้เงินเราได้เยอะขึ้นนะครับ รองเท้ากันซีไว้ด้วยนะครับ จะได้หนีได้แบบเร็วๆต่อไปนะครับ โอเค ตอนนี้เลเวล4ละ แล้วก็วาง โอ้โหพยายามวางแถบไว้ รมคล้ายๆกับเอลสูนะครับ ไอ้พวกตัวร้องเนี่ยมันจะมาพร้อมกับหญ้านะวางหญ้าไว้ สไลด์เลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์ที่แบบว่าสไลด์แบบทีเดียวแบบส่วน assassin นะครับเพื่อนๆ
We wait.
แต่ต้องรอของกันหน่อยอะรอนานพอสมควรเลยนะครับ สไลด์ แล้วก็ออกครับ เพราะว่าป้อมมันจะตีเราถ้าเราไป attack หรือว่าโดนเขาเรียกว่าเปิดก่อนเพื่อนอ่ะเป็นคนที่ตีก่อนในเพื่อนในป้อมนะครับ มันก็จะโดน ครับ กูตาย
You have been
ไม่ได้สังเกต โดนรูปคมแล้วเจ้านี้ไอ้ฮัท รูปคมคืนรูปคมคืนพอนะครับ พอนะครับเดี๋ยวจะโดนคลิกซี่ยก
Been defeated.
แต่ว่าป่าตอนนี้คือ
Enemy onslaught.
โดนยับนะครับมันเป็นไวเลสฟาร์มด้วย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ตายแล้วกูตายแล้วลงมาบนแล้ว flicker ยัดแล้วหลบ skill 2ก็ให้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
คือก่อนเนี่ยผมจะบอกเพื่อนๆว่า
You have been defeated.
กูตายที่แผงยอนคือก็ผมเล่าตรงนี้เลยก่อนหน้านี้นะครับมีคือเพื่อนเขาทะเลาะกันเล็กน้อยนะครับไม่แบนเขากลัวเคนแล้วไวเลตก็ถามว่ากลัวเหรอ
ป้อมเลนกลาง
แล้วเขาก็กดไวเลตมาเลยครับแล้วเขาก็บอกว่า โคตรโดนใจอ่ะขอลองของหน่อย แบบ ของจริง แต่ไวเลตน่าจะหนักผมคิดว่าน่าจะหนักนะครับตอนนี้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
หมายถึงโดนเวทหนักอ่ะโดนเคนหนัก
We must act.
คิวเลนก็โดนนะครับ วิเอาละว่า มีการ shutdown เกิดขึ้นน่าจะล้วงผิดพลาด น่าจะเป็นการล้วงผิดพลาด สไลด์
An enemy has been defeated.
ตอนนี้ผมยังไม่เห็นคิวเลนสักเท่าไหร่นะครับเห็นเคนค่อนข้างที่จะบ่อยมากกว่า
Enemy ultimate. Your tower
สไลด์ ฮึด ฮึดฮึด เอามาสอง carry รวมพลัง ผมไม่กล้าเข้า แค่นี้ก็จะตายเพราะเคนมากพอไปแล้วไม่อยากตายเพราะตัวอื่นเลย
Hear her voice.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โอเคโอเค มันมาแล้ว หลบยากตรงนี้ ดีนะวางแถบไว้ทัน ตอนนี้ก็ได้เป็นคลินะครับคลิใหญ่แล้วแล้วก็ขึ้นเป็น Broken Spear ไว้นะครับตอนนี้ผมจะออกเป็นสายผสมจะมีคลิด้วยแล้วก็จะมีความแรงในการเจาะเกาะด้วยนะครับแล้วก็ดาบแดงถ้าขึ้นได้นะครับ ช่วงต้นเกมมันก็จะหยาบๆหน่อยเดี๋ยวรอเราแบบของเต็มเดี๋ยวค่อยว่ากัน โดนลูกคมอีกหนึ่ง ไป ลาดช็อตโอ้โหลาดไปได้อีก ความแรงหรือว่าอะไรมันยังไม่พอนะครับ ตอนนี้ฟาร์มก่อน ต้นเกมอาจจะโดนหนักอย่างนี้เนี่ยเพื่อนๆต้นเกมก็ทำใจไว้เลย
creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ด้วยความที่มันเป็น carry ฟาร์มแล้วก็เดินเกมช้ากว่า assassin เยอะนะครับใน patch นี้ หมายถึงแบบใน patch ที่ผ่านๆมาอะไรเงี้ย assassin มันค่อนข้างที่จะบูมเนี่ย แล้วเปิดจังหวะนี้
Hear her voice.
flick ยัด damage ยังไม่ถึงครับผม ทำอะไรไม่ได้เลย ตอนนี้ต้อง ยอมจำนนไปก่อน นายเป็นคนถูกเลือกแล้วโดนแทง
Ally has been defeated.
จาก Broken Spear เหรอ ถ้า Broken Spear เสร็จ Morning Star
ในของเรา
ขั้นแรก Morning Star ขั้นแรกก็ยังดีนะ หรือว่า Slick Sting ไปเลยดีวะ เปิดก่อน โดนตอนจนมุมแล้วนะครับ ถ้ายอนได้ late game เร็วแบบนี้ อันตรายแน่นอนนะครับ จังหวะนี้โอ้โหแกล็กดึงจังหวะ ดึงโอ้โหแต่ยังไม่ได้ครับด้วยความที่เกมมันตามจะจัดนะครับ ยังทำอะไรยัง burst ไม่ได้ damage ทุกคนแต่ละคนยังไม่ถึงนะครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อ่ะขึ้นขั้นแรกไว้ก่อนแล้วก็ Slick Sting แล้วกัน ค่อยๆออกนะครับ ตอนนี้อัตรา critical อยู่ที่32มันก็เลยแบบยังสไลด์ได้ไม่เต็มที่นี่ครับ ปกติแบบว่า เราจะสไลด์เป็น cri เนาะ cri ค่อนข้างที่จะแรงเลยสำหรับลินดิส ชุดเดียวอะเดี้ยงชุดเดียวเดี้ยงนะครับ ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้จริงเกมนี้ต้องรอรับก่อนนะครับ เดี๋ยวมีจังหวะสวนนี่แบบ วิ่งเต็มที่อ่ะวิ่งทั่ว map แน่นอน
We must act swiftly.
พยายามเก็บ stack 3ไว้นะครับเผื่อมีอะไรผิดพลาดจะได้สวนได้ทันที โอเคคิวเลยอยู่ตรงนี้ เขาไปตีฟ้าเลยนะกะแบบล่อเต็มที่เลยอะ ล่อเต็มข้อซัดเต็มแข้ง
An ally has been defeated.
สไลด์ ตอนนี้ด้านขวามาเยอะ หลบก่อน ก็พยายาม
ป้อมในของเราถูกโจมตี
วางแถบไว้ หุ้ยโดดโดด
ป้อมในของเราถูกโจมตี
โดนโดน แป๊ะสุดท้าย
Defeated an enemy. Enemy onslaught.
ยังดีที่ เรามีแก๊กนะครับสามารถดึงและเข้าป้อมได้สามารถคิวได้หนึ่งตัว ว่า flicker สไลด์เนี่ยจังหวะนี้ได้แน่นอน อัตรา critical เยอะไม่เยอะแต่ว่าเลือดครึ่งหลอดแล้วมีเจาะเกราะแบบนี้ไม่รอดครับผม พยายามวางไว้ครับ จังหวะนี้เปิดครับ skill หนึ่งแล้วก็สไลด์แบบนี้
Ultimate.
ผมคิดว่า เราน่าจะเริ่มได้แล้วน่าจะเริ่มได้แล้วนะครับ ขอแบบแดงแล้วกัน โอเคได้ Slick Sting แล้วก็ต่อไป Morning Star เลยครับ Morning Star ด่วนๆเลย ถามว่าต้องขึ้นไหม The Morning Star เนี่ยมัน แทงไม่ค่อยเยอะเอาจริงแทงไม่ค่อยเยอะแต่ว่าผมอยากได้อัตรา critical บวกกับ Broken Spear มันสามารถ combo กับ The Morning Star ได้นะครับความแรงในการเจาะเกาะแล้วก็ได้ทั้ง critical อีกก็สามารถทำได้นะครับ เปิดแล้วก็สไลด์เลย <laughs> ไม่ได้มีความแรงเลยยิงแรงกว่าอีก ยิงธรรมดายิงแรงกว่าอีก เดี๋ยวต้องรอก่อนสักแป๊บหนึ่งเนี่ยครับ
Pierce the veil.
ต้องเข้าใจด้วยว่าเกมมันตามมานานนะครับตัวป้อมเขาแบบอย่างคลีนอ่ะเหมือนไม่ได้เห็นหน้าป้อมเขาเลยวันนี้
Moonbeam! Bathe in moonlight.
พยายามสังเกตสัญลักษณ์บนหัวโผล่เมื่อไหร่ กด skill หนึ่งเลยฮะ
Cleansing light!
อ๋อของหล่นของหล่น <laughs> ชิบหายแล้วว่ะแกล็กโดนโอ้โหโดนรูด ต้องเล่นในป้อมว่ะนี่ก็ต้องดึงในป้อม
Stay vigilant. Now we wait.
ป้อมในของเรา
ซ้ายเข้าเร็วสุดเรียวมะนี่เกราะเยอะนะครับเรียวมะเกราะเยอะเลือดเยอะด้วย เลือดเยอะ เทสักเท ฮันได้อันได้ ตอบได้ โอเคได้มอร์นิ่งตามาแล้วนะครับ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
สวนได้ไงสวนได้ไง พลาด มีแดดพลาดอีกเก๋ รอจังหวะสวนเลย เช็คเรื่อยๆนะครับโหนี่ก็จังหวะพลาดจังหวะพลาด ไม่ได้พลาดไม่ได้พลาดเขาสวนเพื่อนเราไปก่อนนะครับ แพนด้าเราล่วงไปก่อนอันนี้เขาเรียกว่าเก็บงาน แล้วก็สวนให้เพื่อนนะสวนให้เพื่อน เปิดแบบกันเล็กน้อย วางแถบไว้ ต้องแทบจะเปิดพุ่มเองทุกอย่างเลยนะครับสามารถแบบ skill หนึ่งใส่ skill หนึ่งใส่แต่ว่าอย่าไปเปิดแบบโท่งๆนะ
We must act swiftly.
ตายนะครับ แม่งแดดมาทีที่แบบรู้เรื่องเลยนะพยายามเช็คปุ๊บ
Fall into my trap.
โอ้อยู่ Dark Slayer นะครับตรงนี้น่าจะน้อย Dark Slayer น่าจะเยอะ น่าจะเห็นว่ะ
We mourn.
พวกนี้น่าจะเห็น
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โอเคเห็น รอล้วงคิวเลนนะ
Now.
คิวเลนน่าจะมาแล้ว แถวนี้แหละไม่ใกล้ไม่ไกล เฮ้ยและจังหวะนี้สไลด์เต็มระบบ dominating จัดไปต่อครับล้วง assassin ล้วง assassin ล้วง assassin มาแล้ว
ถูกโจมตี
มาแล้วครับ ตอนนี้ต้องกลับบ้านก่อน เฮ้ยจะ ให้เพื่อนกลับดีกว่า แทงก็ตีเข้าแทงก็ตีเข้า แทงก็ตีเข้านะจ๊ะนะจ๊ะ ยิ่งธรรมดา เอาไป2 stack
You're in over your head.
up skill 1ผมลืมพูดถึงเรื่อง skill นะครับ ถ้าเล่นลินดิสให้เอานับ up skill 1ไว้ มาจะเพิ่มความแรงในการโจมตีด้วยนะครับ เท่าที่จำได้นะมีคนบอกผมมาว่า up skill 1มันจะตีแรงขึ้นด้วยนะครับ
Now we wait.
ต้องมีคนแทงให้ผมอะแกล็กต้องไปโซนลิลีน่าต้องเอ้ยไม่ใช่ลิลีน่ารอเลี้ยวต้องมาแทงให้ผม แล้วโซนอีกทีไม่ ถ้าดึงได้อะแจ่ม ถ้าดึงได้อะแจ่มมาแล้วแล้วเปิด ได้2ตัวเลย ถึงจังหวะล่า <laughs> carry ล่า assassin นี่ carry ล้วง ต้นเกมล้วงหัวต้นเกมล้วงเหรอ
Step into
มันมานานละ วางแถบตรงนี้นะครับ
We wait.
วางในยากอีกทีหนึ่งตรงนี้เราสามารถแบบว่าปลอดภัยได้แล้ว โอ้โหดึงมาอย่างนี้สไลด์ทีเดียวพอ critical กับความแรงในการเจาะเกาะ ถึงคราวของลินดิสแล้วว่ะ ลินดิส time รวมตัวครับรวมตูดของผู้นายเข้ามา
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
พุ่มซ้ายพุ่มซ้ายพุ่มซ้ายวางแถบพุ่มซ้าย วางกันไว้ไอ้ตรงนี้โดนล้วงกันบ่อยนะครับ แล้วโดนโอ้แล้วโดนไวเลทเกมกลิ้งยิงอย่างเงี้ย แทบจะขิดขึ้นสวรรค์กันเลยทีเดียว รอครับแก๊กรอจังหวะดึงแล้วดูดแบบ สไลด์รอเปิดแบทแมนแบทแมนหลังๆมันไม่เลือกผมไปเลือกใครก็ไม่รู้ สไลด์จ๊กจ๊กจ๊กโอ้โหล่วงที ล่วง ล้วง assassin ล้วง fighter ล้วงหมดจังหวะนี้ อดกลั้นมานาน ต้นเกมที่แบบโอ้โหอยู่แต่ในป้อมนะครับเราก็สามารถเปิด skill หนึ่งได้ด้วยความที่อย่างที่บอก carry มันเป็น carry ฟาร์มนะมันก็เลยเดินเกมช้าดูนี่นั่นช้าไปหมดนะครับผมสามารถแก้ได้ด้วยเอลซู Support ก็เป็นคลิกสินะครับ
The balance.
carry อีกตัวหนึ่งก็เจ้าตัวนี้เลยนะครับผมลินดิสก็ประมาณนี้แล้วกันถ้าใครแบบเจอเคนบ่อยกูรำคาญและอะไรเงี้ยก็สามารถแก้ได้ด้วยตัวเองนะครับก็เอาเล่นแรงๆไปเลยสวนเขาไปเลยนะครับผมเพราะว่าพวก assassin เนี่ยชอบออกแบบสายแรงอยู่แล้ว แล้วก็ burst สวนไปเลยนะครับ burst damage สวนไปเลยก็ประมาณนี้ถ้าใครชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับผมสวัสดีครับ